แน่เททิ้งทำไมเก็บใส่เร็วๆปู่ด่านะ ลกบ้านปู่ด่านะ
เออ
ปู่จะด่านะ เก็บใส่ให้หมดเลย
ไปแล้ว
แน่ยังไม่หมดเห็นอยู่
เก็บมาแล้วให้เร็ว
ใช่
ใช่เก็บบอด
เก็บหมดเลยคนเก่งเนาะคนเก่งเก็บแค่นี้หมดแป๊บเดียวเนาะ
แล้ว
ใช่เก็บอีกค่ะ
อืม
ฝาปิดด้วยอืมยังหมดยัง
ยัง
ยังก็เก็บให้หมด ทิ้งอย่าเทนะ
ก็บูยำบู
ฮะ
บูบูยำบู หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วไปเอาอีกใช่ไหมเนี่ย เต็มแก้วแล้วไปให้แม่ออฟดูเลย เต็มหรือยัง เต็มหรือยัง
ไม่ได้ค่ะยังใจกินแต่ตำหมูหูไม่อยากเขา ตำหมูกับเข้มที่เหลือสีดำเนาะ
<laughs>
แบบเข้มเลยเนาะ
เททิ้งแล้วโดนด่าไม่เอ่ยคนจะโดนด่าไม่เอ่ย ปู่จะมาด่าไม่เอ่ย
เก็บใส่
อ๋อเดี๋ยวค่อยใส่เร็ว
อ่ะเก็บให้แม่เก็บให้ โอ้โหทำไมเก็บได้เยอะจังเลยคะ ใครเก็บช่วยไหมเนี่ย เก็บเองหรือเปล่า พี่เก็บเองไหมคะ นี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่
ปวดเยี่ยวๆไหม พี่ปวดเยี่ยวๆไหม
อย่าเทออกไปนะโดนด่านะ อย่าเทออกไปค่ะไปเทใส่ถังขยะขยะขยะอยู่ไหน ถังขยะอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันฉันฉัน
นี่เทเสร็จตรงนี้ก็ได้นี่ เทเสร็จกระถางตรงนี้นี่ นี่นี่มาเทเสร็จกระถางตรงนี้
นี่เป็นปุ๋ยหมัก
อืม เทลงไปเลย เก็บหลักฐานไว้ว่านี่คนเทอยู่ตรงนี้ <laughs> เก็บใส่ให้หมดเลยค่ะ เก็บใส่กระถางเร็วๆอยู่ข้างนอกอ่ะ อือหือ
พอนึกว่าอันอยู่วัดเพิ่นมีงานตักบาตร
มอมี่
เพราะว่าบ่มีเสื้อขาวนะตอนนั้น
แล้ว
มันใส่บาตรอยู่หน้าบ้านซื่อๆแม่นบ่
ไปเก็บมาใส่อีก อืม
ประมาณจักโมงอะพระ